สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แอนอดีมารับใจเกินร้อยค่ะ
งานแรกของ งานแรกวันนี้ของ แอนอรดีนะครับ ผมก็ ไม่ได้มีหน้าที่อะไรนะครับ ก็จะมานั่งให้กำลังใจ เดี๋ยวจะไปจอบดูนะครับ อันตอนสองรายการชิงช้าสวรรค์นะครับผม เขาเป็นรุ่นบุกเบิกครับ
โอ้โหใช่คำว่าบุกเบิก
เออ
ติว่าพี่จน
อันนี้เอ สองพันยี่สิบสองเมนบอ
ค่ะ
เขาเขาเจาออนเนี่ยไปจากเทปนี้ยัง
ยังค่ะ
ยังก็คือ
อันนี้จะเป็น
ถ่ายทำ
ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นชิงช้าสวรรค์ในรูปแบบใหม่ ซึ่งก็จะนำศิลปินที่เป็นผลผลิตของชิงช้าสวรรค์มาโชว์
ครับ
ซึ่งแอนก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็ขอบคุณเวิร์คพอยท์แล้วก็ขอบคุณชิงช้าสวรรค์ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาส ถือว่า คือชีวิตแอนเนี่ย ก่อนก่อนที่สิมาฮอดมื้อนี้ก็เกิดมาจากชิงช้าสวรรค์นี่แหละ
ครับเวิร์กพอยต์นี่เลย
ทำให้ทุกคนรู้จักใช่
ผลผลิต สวยมากค่ะ ขอบคุณครับ มีคนมีคนว่าเจ้างามไหม
จริงๆนะพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรข้างใน
ออกคิวไม่เคยได้เลย
จะได้ทำไหม จะบอกสิได้นอน
ว่างให้พี่โต้งเสมอเลยค่ะ
อืม อะไรนะ เนี่ยเนี่ยมัน
เขาก็เจ็บเหมือนกัน
มันเวลาแบบหายใจเข้าอ่ะมันเจ็บ
พี่ก็เจ็บอยู่นะมันบวม แต่ว่ามันลดแล้วนะ อยากทำจมูกใหม่ไหม
ไม่ เฮียทำให้เหรอ
ครับ
อืม
จะเอาแบบใด
สีเอาแบบ สีหู
ครับน้องหน่อย
ทำจมูกใหม่ เอาเป็นสี่รูไหม
จ้ะ ไม่ไม่เปลี่ยน มีคิวเปลี่ยนในเวลาไม่เกินห้านาที
บัวงามชูดอกออกบานสวาย
โอเคจ้ะ
อ่า
ปีหน้าโชว์หยังเนาะปีหน้าหัวหน้าเพิ่นสิให้ร้องเพลงหยังเนาะ
เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่อาจสิให้เขาอั่นยืนไหม แต่ขนาดดังกับว่าเบิ่งกันอยู่ยก
มัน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 อ่อนเด้ไอ้หวายนะ
ใช่ ใช่ครับ ไม่ไม่ไอ้ตรงเสลียงตอนเพลงแรกอะ
อ๋อเหรอคะ
เออ จะให้พี่ยืนสิยืนยังไงล่ะบ่นัดกันนั่นยกขึ้นเนาะ คือเมื่อวานนี้เป็นการโชว์ที่แบบซ้อมน้อยมากครับ
ไม่ได้ซ้อมเลย
ไม่ตัวเองอย่าพูดแบบนั้นเหมือนเหมือนกับเรา
เอาทำไม
เออก็คือ
ไม่แต่แต่แต่มันออกมาแบบเนี้ยคือทำให้ทุกคนรู้ว่าเราแบบ
มีความพยายามทำให้เวลามัน
เน้นอินโฟไว้ค่ะ
เออเน้นความเป็นธรรมชาติ
เออ เออ
อินโฟไว้ข้างใน
อันนี้ว่าไว้ดูดีป่ะนี่ สู้ๆนะคะ ขอบพระคุณครับผม สะออนเสียงน้องแอนไม่มีตกเลย เสียงผมกับผมมีตกครับ
น่ะ
<laughs>
ให้หนูหน่อยไม่ได้เลย
นี่ อันนี้ก็คืออาร์ติสตูนี้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
เขาให้ดูไหมอ่ะ เอ้ยไม่
ให้ดูให้เข้าไปอยู่
แต่แต่ไม่ให้ถ่ายคลิปใช่ไหม
ใช่ กำลังใจดีค่ะ เออ ให้มันได้อย่างนี้นี่ทุกงานเวลาคนนึงทำงานคนนึงว่างก็ต้องมา ปะ
ยังไม่ได้
เกือบสุบว่าติ
ข้างหลังสวยไหมครับ
ใครตรงไหนอ่ะ
เกือบสุบ บ่ได้ยินโดนแล้วเด้คำนี้
น่าจะไปถ่าย ตัว
สุบว่าติ
ข้างนอก
อืม
เก่งมากเลยทั้งสองครับผม เมื่อคืนนี่ก็ยืนให้ถ่ายรูปนะฮะ พี่ๆแม่ๆที่แบบได้เข้าไปด้านหลังก็ได้ถ่ายรูปกัน แต่หลายๆคนมาดึกกับไม่ได้ถ่ายรูปก็ขอโทษมากๆนะฮะ จริงๆผมอยากไปใกล้ชิดทุกคนเลยช่วงหัวค่ำนะครับ ประมาณห้าโมงหกโมงบอยก็ไปเคลียร์หน้าเวทีไปต้อนรับทุกคนด้วยตัวเองแต่สภาพก็คือแบบ สภาพมันจังไงล่ะ สภาพแบบว่าได้อาบน้ำไหม ทุกคนที่ดูคลิปอยู่นะฮะ ก็แบบสิได้เห็นบรรยากาศ ทุกคนกำลังแลนเข่างานแย่งกันเข้าหาพื้นที่ที่จะนั่งชม นะครับ อืม
สแบงต้นเก่าที่เคยบอกรักฮักแพงแก้วตา
ตัวเองเสียงดีมากเลยครับ
วันนี้น้องหวนคืนมา อยากให้รู้ว่า น้องนี้ ยัง รอ
ตัวเอง
คือบอกของมาไทยได้หูดังเลยจ้ะ
ตัวเองอย่าทำแบบตาอ่อย ทำตาแบบดีๆ
ทำไม
ตัวเองชอบอ่อย
จะไปถ่ายข้างนอกเต็มตัว
ใช่ใช่ข้างนอกสวยกว่า
เพราะว่า
ใส่รองเท้า
ใส่ชุดให้เขาแหมเอารองเท้าส้นสูงนี่มา อยากให้รู้ว่า น้องนี้ยัง
ขอบคุณดาวทุกดวงครับ
รอ
ขอบคุณแม่โอปอน้อง
ชอบบรรยากาศในการที่มันต่อได้อยู่นะ
ออนิวนะฮะ มื้อนี้คือคึกแต่ครับ
คะอีหยังดีดบุรี
<laughs> อิหยัง
ตอนมายังซึมๆอยู่เลย
ชาเขียว
ชาเขียวดีชาเขียวดี
ป้าอยากอายคน
ยังสีอะไร